รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีอาเซียนพลัสค่ะ
สวัสดีอาเซียนพลัสค่ะ
ได้เวลาไปเที่ยวอาเซียนบวกสามกับเราสามคนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ทุกคืนวันอาทิตย์ห้าทุ่มตรงแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปซอกแซกทุกมุมในอาเซียนเลยนะคะ รับรองว่ามีเรื่องราวสนุกๆ มาฝากคุณผู้ชมแบบนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะและนอกจากทางหน้าจอ Nation ที วี แล้วยังสามารถติดตามพวกเรา สาม คน พร้อมกับเรื่องราวดีๆ รอบอาเซียนได้ทางแฟนเพจ Facebook สวัสดีอาเซียน สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีข่าวสารนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวอัปเดตกันอยู่ตลอด รวมถึงดูรายการย้อนหลังกันได้ด้วยค่ะ มาเริ่มต้นพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่แรกนะคะ กับที่เวียดนามค่ะ เป็นข่าวดีของคนที่คิดถึงการเดินทางนะคะ ล่าสุดเวียดนามแอร์ไลน์มีการใช้พาสปอร์ตวัคซีนแบบดิจิทัลนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ เวียดนามแอร์ไลน์ได้ทำข้อตกลงกับ IATA เพื่อนำร่องใช้แอปพลิเคชันพาสปอร์ตวัคซีนดิจิทัลที่เป็นกุญแจสำคัญค่ะ ในการเปิดพรมแดนเพื่อให้มีการสัญจรทางอากาศระหว่างประเทศได้อีกครั้ง โดยยังมีการปฏิบัติตามข้อบังคับ ควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลต่างๆ อย่างครบถ้วนด้วย IATA Travel Pass เป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้ผู้เดินทางค่ะสามารถบันทึกข้อมูล ใบรับรองผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และใบรับรองการฉีดวัคซีนป้องกัน ซึ่งแอปนี้นะคะสามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android ด้วย ผู้โดยสารเครื่องบินจะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อหรือว่าฉีดวัคซีน ในสถานที่ที่ประเทศต้นทางได้ลงทะเบียนไว้กับ IATA และแชร์ผลการตรวจผ่านระบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ยืนยันสถานะเที่ยวบินกับสายการบินก่อนออกเดินทางทุกครั้งค่ะ ข้อมูลใน IATA Travel Pass นี้นะคะจะทำให้รัฐบาลชาติต่างๆ สามารถนำไปใช้ยืนยันผลการตรวจหาเชื้อ หรือการได้รับวัคซีน ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญของการเดินทางข้ามประเทศในช่วงเวลาการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้บริหารของเวียดนามแอร์ไลน์คาดหวังว่าการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการออกหนังสือเดินทาง รับรองสุขภาพ อย่าง IATA Travel Pass นี้จะช่วยให้การเดินทางระหว่างประเทศกลับสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้น ปัจจุบันมีสายการบินกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะนำร่องการใช้ IATA Travel Pass ซึ่งก็รวมถึงสายการบินระดับ ห้า ดาว อย่างสิงคโปร์แอร์ไลน์และกาตาร์แอร์เวย์สด้วย โดยรัฐบาลทั้ง สาม ชาติค่ะ ก็คือเวียดนาม สิงคโปร์ และกาตาร์อนุญาตให้ผู้เดินทางใช้แอปนี้ในการผ่านเข้าออกประเทศได้ค่ะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมข้ามไปที่ประเทศอินโดนีเซียกันบ้างนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่นักปั่นจักรยานเนี่ยมักจะมีปัญหากับคนที่ขับขี่รถยนต์คุณผู้ชม เพราะว่าคนที่ปั่นจักรยานก็มีจำนวนไม่น้อย และมักจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆค่ะ แต่ว่าล่าสุดในกรุงจาการ์ตาเขามีการปรับกฎนะคะ ให้คนปั่นจักรยานสามารถปั่นบนท้องถนนร่วมกับรถยนต์ได้ แต่กำหนดไว้ว่าเฉพาะแค่ช่วงเช้าเท่านั้นค่ะ ในจาการ์ตามีการกำหนดไบค์เลนสำหรับจักรยาน แต่ว่ายังคงมีนักปั่นจักรยานที่ฝ่าฝืนไปวิ่งในเลนของรถยนต์ จนทำให้เกิดปัญหาร้องเรียนกันบ่อยครั้งเลยค่ะ และทางการก็กำลังพิจารณาค่ะว่าอาจจะใช้มาตรการลงโทษกับผู้ฝ่าฝืนที่ปั่นจักรยานนอกไบค์เลน แต่ต่อมามีตำรวจนครบาลจาการ์ตารวมไปถึงการคมนาคมจาการ์ตาประกาศอนุญาตให้นักปั่นจักรยาน โดยเฉพาะนักปั่นจักรยานแข่งขันที่ต้องการความเร็ว สามารถที่จะใช้เลนสำหรับรถยนต์ได้ แต่เขาก็มีช่วงเวลากำหนดนะคะ นั่นก็คือตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงครึ่งในช่วงเช้า หลังจากที่พวกเขาทักท้วงกันว่าไม่สามารถปั่นเร็วมากได้เมื่อใช้เลนจักรยาน และเจ้าหน้าที่ก็บอกค่ะว่านี่เป็นวิธีหรือว่าเป็นทางออกที่ดีกับผู้ใช้จักรยานและผู้ใช้รถยนต์ และจะทำให้เกิดความปลอดภัยบนท้องถนนอีกด้วย การตัดสินใจนี้มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายกำลังพิจารณาว่าจะลงโทษปรับหรือว่ายึดจักรยาน หากนักปั่นขี่จักรยานนอกไบค์เลน ซึ่งจริงๆแล้วในมาตรการ สองร้อยเก้าสิบเก้า ของกฎหมายจราจรกำหนดโทษปรับเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสน รูเปียะ แต่ที่ผ่านมายังไม่เคยบังคับใช้จริงๆเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ทางการจาการ์ตายังอนุญาตให้จักรยานวิ่งบนทางยกระดับทานาอาบังกัมปุงเมลายู ได้ในช่วงเช้าวันสุดสัปดาห์ด้วย นอกเหนือจากไบค์เลนที่สร้างใหม่ในช่วงที่การปั่นจักรยานบูมขึ้นอย่างมาก ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ไปต่อที่เกาหลีใต้กันหน่อยนะคะ ตอนนี้ที่เกาหลีใต้เขามีความพยายามในการลดจำนวนขยะที่เกิดจากอุตสาหกรรมอาหารค่ะ อย่างเช่นหลายครั้งที่เราเห็นว่าอาหารมันหมดอายุ ทั้งๆที่ยังขายไม่หมด ร้านค้าก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากทิ้งมันไปแบบเปล่าประโยชน์ ล่าสุดเกาหลีใต้เขาก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีการแปะสลากวันหมดอายุใหม่ ให้สามารถวางขายบนร้านค้าได้นานกว่าเดิมค่ะ กระทรวงความปลอดภัยอาหารและยาของเกาหลีใต้กำลังพิจารณาปรับเปลี่ยนแนวทางการติดฉลากแจ้งระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับจำหน่ายและบริโภคอาหารค่ะ โดยจะเปลี่ยนจากเดิมที่กำหนดวัน Sell by Date หรือว่ากำหนดวันที่สินค้าสามารถวางขายได้ถึงวันไหนเป็น Use by Date หรือว่าวันสุดท้ายที่ยังสามารถบริโภคสินค้านั้นได้ค่ะ โดยจะยังคงคุณสมบัติของอาหารที่ดีที่สุด ซึ่ง Use by Date นี้ก็จะมีระยะเวลาที่นานกว่าเดิมนั่นเองค่ะยกตัวอย่างเช่นสินค้าประเภทนมที่ปกติจะมีระยะเวลา Sell by Date นานถึง สิบ วัน แต่จากผลการศึกษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ของสำนักงานผู้บริโภคเกาหลีก็พบนะคะว่าสินค้าประเภทนมมีระยะเวลาที่สามารถบริโภคได้นานถึง ห้าสิบ วัน และชีสแผ่นก็ยังบริโภคได้หลังเลยกำหนดวัน Sell by Date แล้วถึง เจ็ดสิบ วันด้วยกันค่ะ กระทรวงความปลอดภัยอาหารและยาเกาหลีใต้ก็เตรียมที่จะแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ซึ่งก็รวมถึงกฎหมายว่าด้วยการติดฉลากและการโฆษณาอาหาร เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการยืดวันหมดอายุของสินค้า เจ้าหน้าที่กระทรวงก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าการใช้ use by date จะช่วยลดการทิ้งขยะอาหาร และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และ use by date ยังมีการบังคับใช้ในหลายประเทศ รวมถึงญี่ปุ่นและชาติสมาชิกในสหภาพยุโรปด้วย รายงานที่เผยแพร่โดยศูนย์วิจัยอุตสาหกรรมด้านการบริหารอาหารของเกาหลีใต้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็พบนะคะ ว่าเจ้าของร้านอาหารเกือบ เจ็ดในสิบ เห็นด้วยกับการใช้วัน use by date เพื่อลดความสับสนและลดต้นทุนจากการทิ้งขยะอาหารด้วยค่ะ
จากเรื่องของขยะอาหารนะคะยังอยู่กันที่การลดขยะค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นบรรจุภัณฑ์บ้างในบ้านเราก็เริ่มมีแล้วนะ
ค่ะ
แต่จะพาไปอยู่ที่อินโดนีเซียค่ะ สตาร์ทอัพเจ้าหนึ่งเนี่ยนะคะเขาได้มีการใช้เรื่องของการ refill นะคะเข้ามาในการจำหน่ายสินค้า โดยที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเอาวัสดุนะคะคือบรรจุภัณฑ์เนี่ยไปเองจากบ้านนะ เพื่อเป็นการลดราคาด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลดขยะจากบรรจุภัณฑ์นั่นเองค่ะ ซิกลุสสตาร์ทอัพในอินโดนีเซีย ได้เปิดร้าน refill จำหน่ายสินค้าที่ใช้ในครัวเรือนแบบเติมหลากหลายชนิดที่กรุงจาการ์ตามานานเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ โดยลูกค้าต้องสั่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน และร้านก็จะมีบริการ Delivery ไปเติมสินค้าให้ถึงบ้านภายในไม่กี่ชั่วโมง อย่างแม่ค้าคนหนึ่งสั่งซื้อน้ำมันปรุงอาหารและน้ำยาล้างจาน ก็พอใจกับร้านค้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าได้ซื้อสินค้าที่มีราคาถูกลงชิ้นละ สองพัน รูเปียค่ะ สินค้าในซิกลุสถูกกว่าราคาซื้อขายตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยลูกค้าไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าบรรจุภัณฑ์ และบริษัทได้ติดต่อธุรกิจกับแบรนด์สินค้ารายใหญ่ อย่าง Unilever พี แอนด์ จี และ Nestle โดยตรงด้วย ร้านนี้เริ่มก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ หวังลดการใช้บรรจุภัณฑ์โดยเฉพาะในชุมชนที่มีรายได้น้อย เพราะบรรจุภัณฑ์อย่างซองที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง มีราคาสูงถึง แปดร้อย รูเปีย ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากสำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะคะ แล้วก็ช่วยให้พวกเขาประหยัดเงินส่วนนี้ไปซื้อสินค้าจำเป็นอื่นๆ ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ ซิกลุส วัย ยี่สิบแปด ปีบอกว่าธุรกิจได้รับการตอบรับดีมาก มีลูกค้าเพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละสัปดาห์ และกำลังวางแผนขยายไปยังเมืองอื่น อย่างเมืองบันดุงในอนาคตด้วยซึ่งเธอบอกนะคะว่าชาวอินโดนีเซียทุกฐานะล้วนตระหนักถึงปัญหาของขยะพลาสติก และอยากมีส่วนช่วยให้ประเทศดีขึ้น จากข้อมูลของธนาคารโลกประจำเดือนพฤษภาคมบอกว่าอินโดนีเซียก่อขยะพลาสติกปีละเกือบ เจ็ดจุดแปด ล้านตัน ซึ่ง สี่จุดเก้า ล้านตันไม่ได้รับการบริหารจัดการที่ดีค่ะ โดยหนึ่งในสาเหตุก็คือยังมีโครงสร้างพื้นฐานการจัดเก็บขยะอย่างจำกัด โดยเรเบนอร์บอกด้วยนะคะว่าเธอสนับสนุนการรีไซเคิล แต่บรรจุภัณฑ์จำนวนมากนั้นไม่สามารถรีไซเคิลได้ จึงจำเป็นต้องใช้วิธีการลดหรือว่าเลิกใช้จะดีที่สุดค่ะ
ไปต่อกันที่ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมช่วงนี้หลายๆประเทศในเพื่อนบ้านอาเซียนของเราเนี่ยกลับมาเจอกับโควิดระลอกใหม่
อืม
อย่างประเทศมาเลเซียคุณผู้ชมเจอกับตัวเลขผู้ติดเชื้อยาวนานแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะจนในที่สุดต้องตัดสินใจล็อกดาวน์ประเทศไปแล้วแต่การล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นก็กระทบกับธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนตอนนี้บ่นโอดโอยกันเลยนะคะว่าการล็อกดาวน์ที่เกิดขึ้นอาจจะต้องทำให้พวกเขาขาดทุนอย่างหนักและต่อเนื่องค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนในเมืองบาลิกปูเลาในรัฐปีนังเริ่มโอดครวญค่ะว่ามาตรการการล็อกดาวน์ทั่วประเทศรอบใหม่ที่มีมาตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายนที่ห้ามการเดินทางระหว่างเขตและระหว่างรัฐจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อรายได้เพราะว่าปกติในเวลานี้บรรดาคนรักทุเรียนจากทั่วประเทศมักขับรถมาเพื่อซื้อทุเรียนที่วางขายกันตามแผงริมทางหรือว่าเข้าไปถึงในสวนไม่ต่างกับประเทศไทยค่ะในปีที่แล้วในช่วงเริ่มต้นของฤดูการผลิตทุเรียนรัฐบาลเองก็ประกาศใช้มาตรการควบคุมทางสังคมที่ควบคุมการเดินทางและกิจกรรมตอนนั้นก็ทำให้บรรดาสวนทุเรียนได้รับผลกระทบไปตามๆกันค่ะอย่างเจ้าของสวนทุเรียนขนาดพื้นที่ หนึ่งจุดหก เฮกตาร์ในบาลิกปูเลาที่มีชื่อว่าชัมซอลอับดุลอาซิสก็บอกนะคะว่าผลผลิตของสวนในปีนี้จะสูงถึงเกือบ สิบเจ็ด ตันเพิ่มขึ้นมาจาก สิบเอ็ด ตันในปีที่แล้วแม้ว่าผลผลิตเพิ่มสูงขึ้นแต่คาดว่ารายได้จะลดลงมามากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวในปีนี้นะคะทางด้านของเจ้าของสวนทุเรียนนี้ก็บอกเลยค่ะว่าตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นจะได้มีรายได้มากขึ้นก็เลยลงทุนเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น ริงกิตหรือว่า เก้าแสน บาทในการดูแลต้นทุเรียนทั้งหมดอย่างดีเพื่อหวังให้ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นซึ่งก็ได้ผลผลิตมากขึ้นสมใจแต่ว่ามาตรการล็อกดาวน์รอบใหม่เนี่ยสิคะทำให้เขาต้องรู้สึกมืดมนหนทางเพราะว่าคาดว่าจะขาดทุนยิ่งกว่าปีที่แล้วซะอีกโดยตัวเลขที่เขาคาดการณ์ว่าจะขาดทุนมากถึง ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน กว่าบาทหรือ หกแสน บาทเลยทีเดียวแต่เขาก็ยังหวังนะคะว่ารัฐปีนังจะอนุญาตให้ตั้งแผงขายทุเรียนข้างทางได้ขณะเดียวกันเขาก็พยายามปรับตัวค่ะด้วยการขายทุเรียนออนไลน์แล้วก็ขายทุเรียนแช่แข็งให้กับลูกค้าที่อยู่นอกรัฐปีนังแต่ว่ายอดขายก็ต้องยอมรับค่ะว่ายังคงไม่เพียงพอนอกจากนี้นะคะราคาทุเรียนในปีนี้ยังคงตกลงมาอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ริงกิตต่อกิโลกรัมในช่วงล็อกดาวน์ซึ่งเขาเองก็ต้องรีบขายก่อนที่ทุเรียนจะเน่าเสียแต่ก็บอกด้วยเหมือนกันค่ะว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นนาทีทองสำหรับลูกค้าที่จะได้กินทุเรียนในราคาถูกกว่าปกติค่ะ
จากใจคนชอบกินทุเรียนนี่เห็นแล้วก็อยากไปช่วยอุดหนุนเลยนะคะจากเรื่องของทุเรียนเดี๋ยวมาดูที่มะม่วงกันบ้างค่ะ
อืม
กัมพูชาเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่มะม่วงของเขาขายดีมากๆเลย โดยเฉพาะในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ที่ผ่านมา มียอดขายพุ่งสูงกว่าปีที่แล้วมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วเขาก็คาดนะคะว่าเดี๋ยวยอดขายน่าจะสูงขึ้นกว่านี้อีก หลังจากที่เขาสามารถส่งมะม่วงเข้าสู่ตลาดจีนได้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ กระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงของกัมพูชาออกมาเปิดเผยนะคะว่าในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมาสามารถส่งออกมะม่วงสดและผลผลิตจากมะม่วงรวมกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัน แบ่งเป็นมะม่วงสดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ตัน มะม่วงอบแห้งอีกราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน และไซรัปมะม่วงกว่า สองพันแปดร้อย ตันค่ะ คู่ค้ารายใหญ่ที่นำเข้ามะม่วงจากกัมพูชาก็มีทั้งจีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ไทย เวียดนาม คูเวต สหรัฐ อังกฤษ และอินเดียค่ะ หนึ่งในผู้ส่งออกมะม่วงอย่างเบืองเกต Planting and Industrial ก็ได้ส่งออกมะม่วงไปที่ตลาดจีนครั้งแรก เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ โดยผลผลิตในปีนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของมะม่วงล็อตแรกที่กัมพูชาส่งออกไปจีนรวมกว่า หนึ่งร้อย ตัน หลังจากที่สำนักงานศุลกากรของจีนเขาอนุมัติเมื่อปลายเดือนเมษายน ให้สวนมะม่วง สามสิบเจ็ด แห่ง และโรงงานบรรจุสินค้า ห้า แห่ง สามารถส่งออกมะม่วงสดไปที่จีนได้ โดยต้องเป็นมะม่วงพันธุ์แก้วละเมียด หรือที่คนไทยเรียกกันว่าแก้วขมิ้น ซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกแพร่หลายที่สุดในทั่วกัมพูชา แต่ทางบริษัทก็ยอมรับนะคะว่าราคามะม่วงสดในตลาดไม่ได้สูงมากนักค่ะ เพราะว่าจีนเองก็มีการเพาะปลูกมะม่วงมากเหมือนกัน และราคาก็ขึ้นลงผันผวนอย่างมากเลยค่ะ กระทรวงเกษตรป่าไม้และการประมงก็ตั้งเป้านะคะว่าในอนาคตจะสามารถส่งออกมะม่วงสดไปจีนได้ถึงปีละ หนึ่งแสน ตัน ซึ่งมะม่วงสดก็เป็นผลไม้ชนิดที่สองที่สามารถส่งออกไปจีนได้โดยตรง หลังจากกล้วยสดสามารถเจาะเข้าสู่ตลาดจีน โดยส่งออกล็อตแรกไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
เอาละค่ะจากเรื่องราวของมะม่วงพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของอุตสาหกรรมความบันเทิงในประเทศจีนกันบ้างค่ะถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยคุณผู้ชมเมื่อจีนออกมาประกาศเลยนะคะว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาลงทุนธุรกิจความบันเทิงกับจีนตอนนี้ไม่ต้องมีข้อจำกัดใดๆด้านการลงทุนแล้วซึ่งก็น่าจะทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกาพาเหรดเข้ามาลงทุนในประเทศจีนกันเพียบเลยค่ะ
ค่ะ
การตัดสินใจของกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในสัปดาห์นี้เป็นการเปิดประตูบานใหญ่ให้กับธุรกิจด้านความบันเทิงของต่างชาติสามารถเข้าไปลงทุนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะในตลาดภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกอย่างประเทศจีนแล้วก็จะทำให้บริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ของสหรัฐสามารถเข้าไปเปิดสวนสนุกในจีนได้อีกด้วยและข่าวดีนี้เองทำให้หุ้นของ Disney Comcast Corporation และ เอ เอ็ม ซี Entertainment Holding ปรับตัวสูงขึ้นทันทีที่ผ่านมาจีนมีข้อบังคับให้ธุรกิจความบันเทิงของต่างชาติเข้าไปดำเนินกิจการได้ผ่านการลงทุนร่วมกับบริษัทของจีนที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เช่น ดิสนีย์และ Universal ก็เข้าไปเปิดสวนสนุกผ่านการร่วมทุนกับบริษัทของจีนแต่ภายใต้ข้อบังคับใหม่กำหนดเอาไว้แบบนี้ค่ะว่าผู้ลงทุนต่างชาติสามารถเข้าไปเปิดธุรกิจกิจการความบันเทิงในจีนได้โดยถือหุ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้เงื่อนไขและขั้นตอนการจัดตั้งแบบเดียวกันกับนักลงทุนจีนและยังขยายขอบเขตของธุรกิจความบันเทิงครอบคลุมทุกประเทศเลยค่ะไม่ได้เจาะจงแค่โรงภาพยนตร์เท่านั้นโดยรวมไปถึงร้านคาราโอเกะสถานีโทรทัศน์ศิลปะแฟชั่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็เกมด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามโรงภาพยนตร์ที่ต่างชาติเป็นเจ้าของเต็มตัวยังคงต้องปฏิบัติตามข้อบังคับการเซ็นเซอร์ของจีนอย่างเคร่งครัด แล้วก็ไม่สามารถตรวจพิจารณาเนื้อหาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางการจีนก่อนด้วย ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปค่ะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นักลงทุนต่างชาติไม่ได้รับอนุญาตให้ลงทุนในโรงภาพยนตร์เลย จนถึงกระทั่งช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึงจะมีการผ่อนคลายให้นักลงทุนต่างชาติถือหุ้นได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในกิจการด้านการจัดนิทรรศการ และในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นักธุรกิจต่างชาติก็ได้รับอนุญาตให้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัทร่วมทุนใน เจ็ด เมืองนำร่องของจีนค่ะ แต่ว่าต่อมาก็ถูกยกเลิกแล้วก็กลับไปใช้ข้อบังคับเดิมที่ห้ามต่างชาติถือหุ้นเกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้วงการบันเทิงของจีนเนี่ยคึกคืนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ยังอยู่กันที่เมืองจีนนะคะ พูดถึงเรื่องของความคึกคักคึกครื้นแล้วเนี่ยนะคะ เรามาเปลี่ยนโหมดเป็นแบบความเงียบกันบ้างดีกว่า จะพาทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมค่ะ ไปร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่งนะคะ อยู่ที่กวางโจวมณฑลกวางตุ้งค่ะ คุณผู้ชมที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเลยนะคะว่าเป็นร้านเบเกอรี่แห่งความเงียบ แต่ว่าจะเงียบขนาดไหนแล้วก็เงียบเพราะอะไรไปติดตามค่ะ ได้ยินแล้วหลายคนอาจจะแปลกใจนะคะ ร้านดังขายดีจะเงียบได้ยังไงร้านเบเกอรี่แห่งนี้เขามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ก็คือการว่าจ้างพนักงาน ผู้บกพร่องทางการได้ยินทั้งหมดค่ะ แต่พวกเขามีความสามารถในการทำขนมและการบริการลูกค้าที่ไม่บกพร่องแต่อย่างใด โดยสามารถทำงานได้อย่างดีเยี่ยม
很有力量。
ดึงดูดลูกค้า ทั้งคนในชุมชน และผู้ที่มาเยือนจากต่างเมือง ต่างก็ต้องจดร้านนี้ไว้เป็น top list ที่ถ้าหากมากวางโจวต้องแวะมาชิมค่ะ ร้านเบเกอรี่เรียบง่ายร้านนี้มีชื่อน่ารักน่ารักว่ามินิเดซิเบล มีความแตกต่างจากร้านอื่นๆในเมืองใหญ่ทางตอนใต้ของจีน ที่ต่างพลุกพล่านไปด้วยผู้คนและเสียงดังจอแจ แต่นอกจากความเงียบแล้วค่ะ ร้านแห่งนี้เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ไล่เรียงมาตั้งแต่พนักงานอบขนม ผู้เชี่ยวชาญในการเลือกและชงชา ไปจนถึงแคชเชียร์คิดเงินประจำร้าน ต่างก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองอย่างมีความสุขรวมถึงส่งต่อความสุขทางรอยยิ้มไปสู่ลูกค้าด้วย
他们真的非常的有朝气，包括他们的服务，包括他们的一个生活状态，包括这个店整个传递给我们的信息，我都会觉得很有力量。
พนักงานในร้านใช้ภาษากายแทนคำพูดในการสื่อสารกับลูกค้าค่ะ แม้ว่าพนักงานจะคุ้นเคยกับวิธีการพิเศษในการสื่อสารแล้ว แต่ก็อาจสร้างความสับสนให้กับลูกค้า โดยเฉพาะลูกค้าใหม่ๆนะคะที่อาจจะสับสนกับท่าทีท่าทางของพนักงานอยู่บ้างค่ะ
有一个客人买面包的时候，喊了很久，服务员都没有人理他，我就连忙去跟他解释到，我们这是一家听障人的店，一直说对不起，对不起。我当时也看到他眼眶有点泛红。
การจ้างผู้บกพร่องทางการได้ยินถือเป็นแรงบันดาลใจให้กับประชาชนจำนวนมากค่ะ หลายคนเนี่ยแสดงความสนับสนุนและเลือกเป็นขาประจำของร้านเบเกอรี่แห่งนี้ด้วยเหตุผลนี้ค่ะ
因为路程也挺近的嘛，半个小时就可以过来了。
ความใจดีมีชัยเสมอนะคะ เบเกอรี่แห่งนี้สร้างความอบอุ่นหัวใจให้กับผู้คนมากมาย และเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับมวลมนุษยชาติ ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยความเข้าใจ และความเคารพในความแตกต่าง แม้ว่าพนักงานเหล่านี้จะขาดบางสิ่งไป แต่พวกเขากลับมาเพิ่มความอบอุ่น และความรักให้เต็มร้านเบเกอรี่แห่งความเงียบแห่งนี้ได้ไม่ยากค่ะ โอ้โห เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะ บางทีเนี่ยเราบกพร่องบางอย่าง แต่ว่ามันเป็นการไปเติมเต็มบางอย่างให้กับคนอื่นๆได้นะคะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยร้านเบเกอรี่หรือว่ากิจการไหนในไทยนะคะ ที่อยากจะให้โอกาสผู้บกพร่องทางการได้ยิน หรือแม้แต่บกพร่องในด้านอื่นๆเนี่ยมาทำงานแบบนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องดีๆยังไม่หมดเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปเกาะติดกันหน่อยค่ะถึงเทรนด์ที่กำลังเป็นที่นิยมทั้งในจีนแล้วก็ที่เกาหลีใต้ด้วยว่าตอนนี้เขากำลังฮิตอะไรกันเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูค่ะ